สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาบอกอาตำแหน่ง ที่เราจะสามารถหาปืน เค ซี สิบเจ็ด หรือปืนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในซีซั่นนี้เจอนะครับผม ซึ่งบอกก่อนเลยว่าผมก็ไม่ได้รู้มาก่อนหน้านะว่าเราจะต้องไปหามันตรงนั้น ตอนแรกๆอ่ะผมก็ไปหาเปิดกล่องอาวุธเปิดอะไรเหมือนเดิมที่เคยหาเลยครับ แต่มันก็ไม่เจอฮะ แต่ผมคิดไม่ถึงเลยครับว่าผมจะมาเจอมันในกล่องแบบนี้นะ เดี๋ยวถ้าอยากรู้กันแล้วว่าผมไปเจอในกล่องแบบไหน ไปดูคลิปกันได้เลยฮะ จุดแรกที่ผมเลือกเข้ามาก็คือซีเมนต์เลยนะผม เพราะว่าตรงนี้มันมีกล่องอาวุธนะ แล้วก็ผมเกิดใกล้ตรงนี้ด้วย พอวิ่งเข้ามาไม่ทันไรครับ เจอแก๊ง เอ็น พี ซี เลยนะผม ตอนแรกอะผมยังไม่ค่อยกล้าวิ่งเข้าไปงานนะครับผม เพราะว่าผมยังไม่มั่นใจว่ามันจะเป็น เอ็น พี ซี จริงหรือเปล่า
Where are you going?
โอเค พอเก็บได้หมดตี้ก็ชัดเจนเลยครับผม น่าจะเป็น เอ็น พี ซี ฮะ
Nope. Nope.
หลังจากฟาร์มที่ซีเมนต์แล้วผมหาปืนไม่เจอผมก็วิ่งมาแอดมินต่อนะครับผม แต่ระหว่างทางผมก็ได้จัดการแก๊ง เอ็น พี ซี ไปอีกตี้หนึ่ง แต่ว่าในตัวของพวกนั้นมันไม่มีปืนนะผมก็เลยขอข้ามช็อตนั้นไปเลย เมื่อกี้ตอนที่ผมวิ่งเข้ามาแอดมินตอนแรกๆมันมีคนกดยิงธนูสแกนมาด้วยฮะ แต่ดีนะมันไม่โดนตัวผม จังหวะเมื่อกี้ผมเห็นคนโผล่หัวมาตรงหน้าต่างครับผม ตอนนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นผู้เล่นหรือว่าเป็น เอ็น พี ซี นะ และเดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับผม เขาปาระเบิดโคตรแม่นเลยฮะ แม่นเหมือนจับวางเลยฮะ ตอนนี้ผมคิดในหัวเลยว่าผมน่าจะหนีออกจากตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนะ เพราะว่าเขาน่าจะมากันเป็นตี้เลยนะ ดูเหมือนว่าอีกตัวของตี้เขาจะไม่ยอมลงมาช่วยเพื่อนนะครับผม เพราะว่าเขาน่าจะเสียเปรียบนะถ้าเขาวิ่งออกมา ไอตัวสุดท้ายของตี้เมื่อกี้มันอยู่ในตึกครับผม ผมก็เลยเลือกที่จะรูทศพเพื่อนเขาสองตัวแล้วก็วิ่งออกมาเลยดีกว่า ถ้าเราวิ่งเข้าไปงัดกับเขาในตึกอะเราเราเสียเปรียบนะ จุดประสงค์ของเราก็คือเราจะมาหาปลดล็อกปืนนะ ผมก็เลยเลือกที่จะวิ่งออกมาแล้วก็ไปหาฟาร์มจุดต่อไปเลยดีกว่า วิ่งออกมายังไม่ทันพ้นไอ้ตรงแอดมินเลยนะครับ มีเสียงปืนตามหลังมาอีกแล้วผม แล้วก็มีคนยิงธนูสแกนมาด้วย ผมไม่รู้ว่าจะเป็น เอ็น พี ซี หรือผู้เล่นนะ แต่ตรงนี้ผมไม่สนละ ถ้าเราไปยิงสู้ด้วยมันเสียเวลาฮะ
Trust me, I won't miss a beat.
ตรงนี้ผมเดาไว้ก่อนว่าน่าจะยังไม่มีคนมา เพราะว่า เอ็น พี ซี ตัวที่ยิง อาร์ พี จี มันยังไม่โดนยิงนะ
I'm watching.
แต่แปลกอย่างหนึ่งคือห้องมันโดนเปิดแล้วฮะ ทุกคนที่เคยเล่นโหมด Operation มาบ้างแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่าไอ้กล่อง Secret Protocol เนี่ยส่วนมากมันเป็นกล่อง skin นะ แล้วในซีซั่นนี้มันมีปืน อาร์ เอ็ม สี่ กับอะไรนะ ผมจำไม่ได้เป็น เอ เอส หรืออะไรนี่แหละที่มันมี skin ให้เก็บในโหมด Operation นะ พอผมมาเจอไอ้กล่องเนี้ย ผมก็คิดว่าผมอาจจะได้ skin เอ็ม สี่ หรือไอ้ skin อีกปืนหนึ่งที่มันมีเป็นกิจกรรมของซีซั่นนี้นะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับผม ไอ้ skin ที่ผมเจออ่ะมันเป็น skin ปืน เค ซี หนึ่งเจ็ด ฮะ ใช่ครับผม เป็น skin ของปืน เค ซี หนึ่งเจ็ด skin นะครับ ขอย้ำอีกครั้งว่า skin ตอนแรกๆอ่ะ ผมก็ยังไม่มั่นใจว่า ถ้าผมเอาออกไปอ่ะ มันจะอ่าได้ปืนไหม แต่ผมก็เอาออกไปนั่นแหละ เพราะว่าเราจะได้มี skin ไว้ก่อน แล้วก็เราก็ค่อยมารอลุ้นอีกทีว่า ถ้าเราเปิดใช้ skin แล้วปุ๊บอ่ะ เราจะได้ปืนด้วยไหม โอเค เดี๋ยวมารอลุ้นไปด้วยกันฮะโอเค นี่ก็คือ skin ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับผม อย่างน้อยก็ได้มาฟรีฮะ ปืนเราจะได้ไม่โล้นนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อยฮะ ปลดล็อกหรือเปล่าไม่รู้ แต่อย่างน้อยปืนเรามี skin แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน Collection แล้วก็ Apply ไปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูอ่าในโหมด Warfare ต่ออ่า มันจะต้องใช้ class support นี่ถ้าจำไม่ผิด
On my mark.
ใช่ไหมใช่ไหมปลดล็อกเปล่า ไรเฟิลเฮ้ย ปลดล็อกครับผมทุกคน นี่ไง สุดยอดนะ ตอนแรกคิดว่าจะได้มาแค่ skin นะ ได้ปืนมาด้วยครับผม เดี๋ยวลองยิงดิ จึ๊บจึ๊บโอ้โห โคตรสาย เดี๋ยวต้องเอาไปแต่งฮะ เดี๋ยวไว้เอาไปลองเล่นก่อน แล้วก็จะลองหาบิวดีๆมาแชร์ให้กับท่านผู้ชมดูนะฮะ เดี๋ยวขอเอาไปลองเล่นนะไปเก็บเวลก่อน โอเคสำหรับคลิปหาปืนผมก็ทำสำเร็จลุล่วงแล้ว โอ้โห กว่าผมจะหาเจอ แล้วไม่ได้เจอแบบเป็นปืนด้วยนะ เจอเป็น skin นะไม่น่าเชื่อ โอเคผม ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาทำบิวปืนนี้ให้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ